ถ้าเรายังไม่เจรจาเรายังไม่ทำอะไร เราอาจจะโดนกำแพงภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่สินค้าจีนเข้าสหรัฐเนี่ยภาษีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นหลังวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นเลย
ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ สถานการณ์ระหว่างมังกรและอินทรีก็คือจีนและสหรัฐในการตั้งกำแพงภาษีใส่กันเนี่ยก่อนหน้านี้ดุเดือดค่ะ
อืม
แล้วก็จับตาดูว่าสถานการณ์จะคลี่คลายหรือไม่ เพราะว่าทางฝั่งของอเมริกา สกอตต์เบเซนต์เองเนี่ยนะคะก็ได้มีมีการให้ข่าวออกมาว่าเอาล่ะเดี๋ยวจะมีการเจรจาเกิดขึ้นนะกำแพงภาษีอาจจะถูกลดลงมา
ครับ
ห้าสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้สถานการณ์มันดีนี่คะมันคลี่คลายมากไปกว่านั้นอีก
อ้าว
เหลือ สิบ กับ สามสิบ แต่สถานการณ์ที่ดูเหมือนดี นักวิชาการกลับบอกว่านี่แหละความวายป่วงมาถึงประเทศไทยแล้ว เดี๋ยวมาเจาะลึกกันนะคะว่าเหตุใดจึงเป็นแบบนั้นและไทยต้องขยับอย่างไรให้รอดในสถานการณ์นี้เราไปสนทนากันค่ะ
เอาละ
กับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปิติศรีแสงนามท่านเป็นอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่กับเราเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณนันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ
ครับเออ
อาจารย์ค่ะขอคำแรกค่ะทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าถึงเวลาวายป่วงคะอาจารย์สถานการณ์มันน่าจะผ่อนผันคลี่คลายมันน่าจะดีขึ้นไหมคะ
เออ
ก็อาจจะดีขึ้นสำหรับสหรัฐ อาจจะดีขึ้นสำหรับจีนนะครับ แต่ว่าเหตุการณ์นี้ไม่เป็นบวกต่อประเทศไทยอย่างแท้จริงนะครับ เพราะว่าเวลาเราพูดถึงการเลื่อนระยะเวลาในการที่จะใช้ไอ้ภาษีตอบโต้ไป เก้าสิบ วันเนี่ย เก้าสิบ วันของจีนกับ เก้าสิบ วันของไทยและประเทศอื่นๆเนี่ยมันยาวไม่เท่ากันนะครับ
อืม
ตัวของจีนกับสหรัฐเองเนี่ยเขาจะเริ่มใช้สิ่งที่เขาตกลงกันไว้ที่สินค้านำเข้าจากจีนเข้าสหรัฐจะโดนภาษีจริงๆไม่ถึง สามสิบ ด้วยนะครับ เพราะตัวที่ภาษีมันสูงเนี่ยคือพวกสินค้าที่เป็นพวกสินค้าที่อเมริกาต้องการที่จะปกป้องใช่ไหมครับ นั่นก็คือเหล็กยานยนต์นะครับชิปคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ตัวของตัวของสารตั้งต้นที่จะไปพัฒนาต่อเป็นยาเสพติดได้นะครับ พวกนั้นนะอัตราภาษีสูง อัตราภาษีจริงๆไปไปมาๆมันอยู่ที่ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นจีนก็คงจะเข้าสหรัฐมากยิ่งขึ้นนะครับ ในขณะที่สินค้าสหรัฐเข้าจีนเนี่ยก็โดนเก็บภาษีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้จะเริ่มต้นในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม เพราะนั้นนับไปอีก เก้าสิบ วัน ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาทองคำเนี่ยก็จะถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
ในขณะที่ไทยร่วมกับประเทศอื่นๆเนี่ยทรัมป์ประกาศไอ้ที่เขาเอาบอร์ดขึ้นมาโชว์นั่นน่ะวันที่ สอง เมษายน แล้วมีการบอกหยุดแล้วขอเลื่อนออกไป เก้าสิบ วันในวันที่ เก้า เมษายน เพราะฉะนั้นถ้าไม่เจรจาถ้าไม่ทำอะไรเลยวันที่ เก้า กรกฎาคม สินค้าไทยเข้าสหรัฐจะเจอปัญหาทันที สามสิบหก จะเจอภาษีทันที สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
เห็นไหมครับว่ามันจะมีช่วงเหลื่อมกันอยู่
อ่า
ช่วงเหลื่อมกันก็คือหลังวันที่ เก้า กรกฎาคมเนี่ยเราจะโดนภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่สินค้าจีนเข้าสหรัฐยังโดนภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบสี่ สิงหา แล้วเวลาส่งของไปที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยช่วงเวลาที่เราขายสินค้าดีที่สุดในสหรัฐอเมริกาเริ่มต้นในไตรมาสที่สี่นะครับนั่นก็คือเริ่มจากฮาโลวีนใช่ไหมต้องแต่งตัวเป็นผีต้องตกแต่งบ้านเป็นบ้านผีสิงกันไปจนถึง
อืม
ช่วงเวลาที่จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่า Thanksgiving กลางเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงคริสต์มาสไปจนถึงปีใหม่นะครับช่วงนี้คือสินค้าไทยจะขายดีมากในสหรัฐซึ่งสินค้าที่จะไปถึงสหรัฐในไตรมาสที่สี่แปลว่าเขาจะต้องเริ่มสั่งตั้งแต่ปลายไตรมาสที่สองหรือไตรมาสที่สาม แต่ในไตรมาสที่สามถ้าเรายังไม่เจรจาเรายังไม่ทำอะไรเราอาจจะโดนกำแพงภาษี
ครับ
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่สินค้าจีนเข้าสหรัฐเนี่ยภาษีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นหลังวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นเลยก็คือผู้ประกอบการในสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะค้าปลีกยักษ์ใหญ่อุตสาหกรรมที่ต้องพึ่งพาวัตถุดิบยักษ์ใหญ่เนี่ยจะรีบสต็อกสินค้าจากจีนออเดอร์ทั้งหมดไหลไปที่จีนถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
ถัดจีนเขาก็จะเตรียมตัวรอดูว่าอะถ้าถึงช่วงไตรมาสที่สาม ประเทศที่เจรจากับสหรัฐอเมริกาได้เริ่มมีความแน่นอนว่าอัตราภาษีจะเป็นเท่าไหร่มาตรการกีดกันทางการค้าจะเป็นยังไงถ้ามันยังจำเป็นต้องนำเข้าจากสินค้าเหล่านั้นเขาก็จะส่งเขาก็จะสั่งจากประเทศเหล่านั้นแต่สำหรับที่ประเทศที่ไม่มีความแน่นอนใดๆเลยคุณจะสามารถดิวธุรกิจค้าขายตกลงราคาชำระส่งมอบกันโดยที่คุณไม่มีความแน่นอนได้อย่างไร เพราะฉะนั้นช่วงที่เราควรจะขายได้มากที่สุดจะกลายเป็นช่วงเวลาที่วายป่วงของเรามากที่สุดครับ
นะครับในช่วงเวลาที่บอกว่าเราจะ เหลื่อมๆประมาณเดือนกว่าๆตรงนั้นก่อนที่ทางด้านของภาษีของจีนกับสหรัฐจะบังคับใช้ไทยเราเองก็โดนสามสิบหกส่วนจีนโดนสามสิบช่วงนั้นคือกลายเป็นว่าเราโดนสูงกว่าจีนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ
สามสิบ สามสิบนี่มันไม่ใช่ทุกรายการนะฮะส่วนใหญ่รายการมันลงไปที่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ
ครับ
เหรอคะ
อ่าบางรายการก็คือเป็นเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงกลางปีครับทำให้การส่งออกมันจะชะลอตัวลงชัดเจนขนาดนั้นเลยไหมฮะ
ผมผมคิดว่าในทีนี้เราต้องห่วงกังวลเข้าใจว่าอาจารย์อาจบอกว่ามีหกเรื่องใช่ไหมแต่
ครับ
ค่ะ
ผมว่าเฉพาะ การลงทุนเนี่ยมีสี่เรื่องนะครับ
อืม
เรื่องแรกเลยก็คือกำแพงภาษีศุลกากรของสหรัฐที่มันสูงขึ้นมากๆสำหรับสินค้าไทย เราจะสูญเสียตลาดในสหรัฐถูกต้องไหมฮะ
ครับ
อ่ะเท่านั้นยังไม่พอนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือลองนึกภาพดูว่า จีนเองนะครับตอนนี้เขานำเข้าจากสหรัฐ ต้องมากขึ้นอยู่แล้วแหละถูกต้องไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องไปเจรจาการค้าอะไรต่อมีอะไรซึ่งสหรัฐอเมริกาก็คงจะขอให้จีนนำเข้าสินค้าจากสหรัฐมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะสินค้าที่เราเคยขายให้จีนน่ะอย่างเช่นพวกสินค้าเกษตรแล้วก็พืชพลังงานเนี่ยเขาสินค้าอาหารเนี่ยเขาคงจะต้องนำเข้าจากสหรัฐอเมริกามากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเราไม่ได้แค่สูญเสียตลาดในสหรัฐเราจะสูญเสียตลาดในจีนด้วย แล้วจากวันนี้ไปจนถึงไอ้เก้าสิบวันที่ทรัมป์บอกว่าจะเจรจาก็คือสิ้นสุดวันที่เก้ากรกฎาคมเนี่ย ก็จะมีประเทศบางส่วนหนึ่งที่เขาที่เขาเจรจากับสหรัฐอเมริกาสำเร็จใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตลาดในสหรัฐที่เราเสียเนี่ยเราจะโดนช่วงชิงจากประเทศกลุ่มนี้อีกอันนั้นเป็นเด้งที่สามนะครับแล้วก็เด้งที่สี่แน่นอนก็จะมีประเทศอื่นๆที่ในเมื่อสหรัฐเจรจาได้เพียงแค่ไม่กี่ประเทศจนถึงวันที่เก้ากรกฎาคมเพราะนั้นก็จะมีประเทศอื่นๆที่ที่ลักษณะเดียวกันกับประเทศไทยอ่ะก็คือโดนกำแพงภาษีสหรัฐอีกมากมายสินค้าจากประเทศเหล่านั้นเมื่อส่งไปสหรัฐไม่ได้เมื่อจีนเองต้องนำเข้าสินค้าจากสหรัฐมากยิ่งขึ้นนั่นก็แปลว่าสินค้าเหล่านี้จะเหลือในตลาดโลกและเมื่อสินค้าเหล่านี้เหลือในตลาดโลกแปลว่าเราต้องไปแข่งกับสินค้าเหล่านี้และสินค้าเหล่านี้จะฝัดเข้ามาแข่งในประเทศไทยเราอีกเพราะฉะนั้นด้านการค้าเนี่ยเรายังต้องเจออีกสี่ด่านที่มันจะต้องกันต่อว่าจะต้องทำยังไงนะครับ
ครับ
ยังมีพักต้องพูดถึงการลงทุนถูกต้องไหมครับเพราะว่าการลงทุนแน่นอนสหรัฐเป้าหมายสูงสุดของเขามันไม่ใช่แค่เรื่องของการสร้างกำแพงภาษีแต่เป้าหมายสูงสุดของเขาก็คือดึงให้การลงทุนกลับไปที่สหรัฐเพื่อทำให้คนอเมริกันได้รับการจ้างงานเพราะนั้นสิ่งที่เราจะเจอในเฟสต่อไปซึ่งจะเป็นระยะกลางถึงระยะยาวก็คือเงินลงทุนจากที่เดิมเคยมาประเทศไทยเพื่อใช้ประเทศไทยเป็น springboard ส่งไปที่อเมริกา
ค่ะ
มันก็จะไม่มา
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นสี่เด้งในเรื่องของการค้าแล้วก็บวกอีกหนึ่งผลกระทบทางด้านการลงทุนที่เราเองคงจะต้องคำนึงถึง
ครับ
ครับ
ครับอาจารย์ยังมีอีกหนึ่งด่านที่ผมอยากจะถามความคิดเห็นอาจารย์หน่อยก็คือเรื่องที่กรณีที่เวียดนามเอยมาเลเซียอินโดนีเซียรวมถึงกัมพูชามีแลดูมีความคืบหน้าในการเจรจากับสหรัฐมากกว่าเราเนี่ยตรงนี้มันจะทำให้ถ้าเขาได้ ลดภาษีก่อนเราหรือว่าได้มีการปรับอัตราภาษีก่อนเราเนี่ยมันจะทำให้เราเสียเปรียบประเทศเหล่านี้มากขึ้นไปอีกด้วยไหมครับเป็นอีกหนึ่งด่านได้ไหมฮะ
แน่นอนครับเพราะว่าในช่วงเวลาที่ไม่มีความแน่นอนที่สุดอย่างเงี้ยเงินลงทุนรวมถึงการค้าเขาก็จะไปกับประเทศที่มันมีความแน่นอนมากกว่าซึ่งประเทศที่จะมีความแน่นอนมากกว่าหรือมีหลักประกันได้ก็คือเจรจากันจบแล้วสามารถที่จะมาบอกได้ว่ามาตรการการค้ามันจะเป็นยังไง แล้วตอนนี้ทุกประเทศเวลาเราพูดถึงเรื่องของการเจรจาเนี่ยเขาก็จะตั้งเป้าไว้ว่าอย่างน้อยที่สุดเขาต้องได้เหมือนกรณีของสหราชอาณาจักรซึ่งในกรณีของสหราชอาณาจักรเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าถึงแม้จะมีโควต้าอย่างเช่นเรื่องของเอ่อที่เป็น tariff quota ของยานยนต์อย่างเงี้ยครับแต่โควต้าที่สหรัฐให้กับสหราชอาณาจักรเองเนี่ยก็พอๆกับมูลค่าก็พอๆกับปริมาณยานยนต์ที่อังกฤษส่งไปขายในสหรัฐอเมริกาอยู่แล้วเพราะนั้นจริงๆแล้วนอกจากไอ้ภาษีที่เพิ่มขึ้นแบบหน้ากระดานเรียงหนึ่งที่อัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สหราชอาณาจักรแทบจะไม่เสียอะไรเลย
ครับ
ดังนั้นทุกประเทศก็จะมุ่งหน้าไปสู่แบบนั้นและถ้าเกิดทุกประเทศที่เขาเจรจาเขามุ่งหน้าไปสู่แบบนั้นได้โดยเขามีอะไรสักอย่างนึงไปแลกกับสหรัฐอเมริกาแต่เรายังไม่ได้มีลักษณะแบบนั้นเรายังไม่ได้มี privilege แบบนั้นเนี่ย ก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะไปเจรจาธุรกิจได้ต้องนึกถึงต้องนึกถึงผู้ประกอบการด้วยนะครับเวลาผู้ประกอบการเขาไปเจรจาเนี่ยเขาต้องมั่นใจให้ได้ก่อนว่าถิ่นกำเนิดของเขาถิ่นกำเนิดของสินค้าเป็นสินค้าจากประเทศไหน เขาต้องดูต่อว่าเขาสามารถได้สิทธิประโยชน์ทางการค้าจากข้อตกลงการค้าฉบับไหน และในที่สุดถ้ามันจะต้องพูดถึงเรื่องของการชำระส่งมอบและคนที่จะแบกรับภาระภาษี ภาระภาษีนั้นน่ะมันอัตรากี่เปอร์เซ็นต์ คนส่งออกกับคนนำเข้าจะแบ่งกันแบกรับภาษีกันได้มากน้อยแค่ไหนขึ้นกับอำนาจการต่อรอง แต่ถ้าทั้งหมดนั้นมีความชัดเจน
อืม
เนื่องจากเรายังไม่สามารถที่จะไปเจรจา หรือไม่แม้แต่จะมียุทธศาสตร์ในการที่จะเจรจา ที่จะทำให้ผู้ประกอบการของเรารู้ว่าเราจะเดินหน้าไปแบบนี้ อันนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับ
อาจารย์คะสงสัยจังเลยอยากให้อาจารย์วิเคราะห์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเวียดนามมาเลแม้กระทั่งกัมพูชายังได้คิวเจรจากับสหรัฐทำไมไทยเรายังไม่ได้อะคะอาจารย์มันมันเป็นเพราะอะไรเราไม่น่าสนใจเราไม่เซ็กซี่เราไม่มีแต้มต่ออะไรเลยหรือทำไมเรานอกสายตาขนาดนั้นนะคะอาจารย์
ผมคิดว่ามันมาจากสองเรื่องนะครับ เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของนโยบายในเรื่องของการที่จะกำหนดยุทธศาสตร์กำหนดกลยุทธ์ในการเจรจาของเราไม่มีความชัดเจน
อืม
อืม
จนจนถึงทุกวันยังไม่สามารถบอกได้เลยนะครับว่ารัฐบาลของเราเตรียมอะไรไว้ที่จะไปเจรจากับเขาหนึ่ง สอง สาม สี่ทีมเจรจาจะเป็นใครยังไงบ้างบทบาทที่จะเล่นเป็นยังไงสายการบังคับบัญชาเป็นยังไงนะครับการมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคมการมีส่วนร่วมของภาคธุรกิจเอกชนจะเป็นยังไงเรายังไม่มีตัวรู้จะเป็นยังไงเราจะพูดกันแต่ว่าสองพิชัย
อือฮึ
อืม
อือฮึ
แต่เราไม่รู้อะไรอีกเลยนะครับเพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์การเจรจาของเราไม่ชัดเจนอันต่อมาก็คือและมันเป็นสิ่งที่ concern มากที่สุดในการเจรจาอย่างเช่นถ้าคุณไปดูการเจรจาระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ข้อหนึ่งที่จีนเรียกร้องในสามข้อเลยก็คือต้องมีคนที่เป็นทีมเจรจาที่สามารถที่จะ make decision ตัดสินใจกำหนดนโยบายได้อย่างชัดเจน
อืม
คำถามก็คือย้อนกลับมาดูการเมืองภายในประเทศของเรา หัวขบวนของเราสามารถที่จะตอบรับสามารถที่จะ make decision ตัดสินใจได้เลยทันทีหรือเปล่าหรือจะต้องไปปรึกษากับสทรก่อนและในกรณีของสทรเองก็ยังมีปัญหาเรื่องของการเมืองภายในประเทศที่รุมเร้าอยู่เพราะฉะนั้นความไม่แน่นอนเหล่านี้เนี่ยเมื่อเทียบกับกรณีของกัมพูชาถูกต้องไหมครับที่เขาพึ่งพิงสหรัฐอเมริกามากและเขาบอกมาตั้งแต่ว่าเขาจะดำเนินการอย่างไรหนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม สี่กรณีของเวียดนามที่เขาค้าขายกับสหรัฐอเมริกามากเขาจะดำเนินการอย่างไรหนึ่ง สอง สาม สี่และยิ่งกรณีของเวียดนามเนี่ยจะเป็นกรณีที่ draw เงินลงทุน draw การค้าเข้าไปได้มากที่สุดเพราะนอกจากอเมรินอกจากเวียดนามมีคิวที่จะได้เจรจากับสหรัฐอเมริกาแล้วกำหนดท่าทีชัดเจนแล้วการรับผิดการรับชอบสายการบังคับบัญชาเขาชัดเจนแล้วเวียดนามยังมีแต้มต่ออีกด้วยเพราะว่าเขามี เอฟ ที เอ จำนวนฉบับเยอะมากทำให้เขาสามารถขายกับมากกว่าห้าสิบหกประเทศทั่วโลกโดยไม่มีมาตรการกีดกันทางการค้าตรงนี้เป็นแต้มต่อของเขามีพรรคต้องพูดถึงเรื่องของความอุตสาหะของแรงงานปริมาณแรงงานที่เขาไม่ได้มีปัญหาแบบเรา
อืม
นโยบายของเขาที่ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างมากกว่า เรื่องเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่ามันทำให้เราเองคงจะต้องกลับมาทบทวนยุทธศาสตร์ของเราอย่างดีแล้วล่ะครับว่าเราจะทำอย่างไรต่อไปในกรณีนี้ครับ
เอออาจารย์คะขอความรู้อาจารย์ว่าเกี่ยวด้วยไหมคะว่าอย่างที่อาจารย์ให้ความเห็นมาแล้วว่าเขาอาจจะต้องการคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจได้เขาต้องการเห็นนายกรัฐมนตรีเดินทางไปเจรจาด้วยหรือไม่แต่ในขณะเดียวกันก็มีคำถามว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยติดปัญหาเรื่องของวีซ่าในการเดินทางเข้าสหรัฐหรือเปล่าจากกรณีก่อนหน้านู้นที่มีการยกเลิกวีซ่า เจ้าหน้าที่รัฐที่อาจจะไปเกี่ยวข้องกับกรณีอุยกูร์มิตินี้อาจารย์มองยังไงคะ
ผมถือว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่วีซ่า ปัญหาอยู่ที่ว่าคนที่จะไปเจรจาได้โดยเฉพาะหัวหน้าทีมเจรจาเนี่ยต้องมีความรู้มีความสามารถ ต้องมีประสบการณ์ และต้องมีอำนาจในการตัดสินใจ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าท่านนายกรัฐมนตรีมีครบทั้งสามประเด็นนี้หรือเปล่า
อืม โอ้โห
โอ้โหอ่ะ
อ่ะโอเคนะครับต้องถามใครไหมเนี่ยแหละนะครับอ่ะให้อาจารย์สรุปทิ้งท้ายกับพวกเราหน่อยว่าหลังจากนี้ท่าทีของไทยเราเนี่ยที่จะไปเจรจากับสหรัฐเนี่ยเราควรพกอะไรไปบ้างแล้วก็ถ้าหากใน best case คือสำเร็จทำผ่านไปได้ด้วยดีเราควรจะมีอะไรไปยื่นกับเขาส่วน worst case ถ้าเราเจรจาไม่ได้แล้วรอบข้างเราประเทศเพื่อนบ้านเรารวมถึงคู่ค้าต่างๆเขาเจรจาไปได้ด้วยดีเนี่ยมันเราจะต้องเตรียมตัวรับมือยังไงใน worst case scenario อะครับ
ผมเคยเขียนเป็นฉากทัศน์นะครับ แล้วก็เขียนเป็นบทความเผยแพร่ในหลายๆช่องทางไปแล้วแหละ แล้วเราทำเป็นฉากทัศน์ว่าฉากทัศน์ที่จีนกับสหรัฐสู้รบปรบมือกันอย่างรุนแรงมากที่สุด ฉากทัศน์นั้นประเทศไทยก็เสียหายนะครับ
อืม
อีกสุดหนึ่งก็คือฉากทัศน์ที่จีนกับสหรัฐจูบปากคืนดีกันได้ แล้วซีย่ำปึกกันใหม่ ฉากทัศน์นั้นไทยก็เสียหาย
อืม
เพราะฉะนั้นจากสองสุดขั้วแบบที่จีนกับสหรัฐทะเลาะกันรุนแรง หรือแบบที่จีนจูบปากกันได้ไทยก็มีแต่ความเสียหาย เพราะฉะนั้น across the spectrum ทุกอันที่มันเป็นฉากทัศน์เหล่านี้เนี่ย เรารู้แล้วล่ะว่า สถานการณ์ความมั่นคงแบบนี้ที่มันเป็นการขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ แล้วใช้เครื่องมือทางด้านภูมิเศรษฐศาสตร์ห้ำหั่นกันเนี่ย เรามีแต่ผลลบ เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะต้องไปเจรจาและการกำหนดยุทธศาสตร์ของเรา เราต้องเอาตัวเองออกไปจากเรื่องของการค้าและการลงทุนครับ เวลาเราจะไปดีลกับสหรัฐอำนาจต่อรองของเราไม่ได้อยู่ที่เรื่องของการค้าการลงทุน แต่อำนาจต่อรองของเราอยู่ที่ประเด็นทางด้านความมั่นคงครับ เพราะในที่สุดลองนึกภาพดูนะครับว่าสหรัฐอเมริกาต้องการปิดล้อมจีน
อืม
เพราะถึงแม้เขาจะดีกันได้ในเรื่องของการค้า แต่เรื่องของยุทธศาสตร์ความมั่นคงสหรัฐมองจีนเป็นภัยคุกคามอันดับหนึ่ง ดังนั้นยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของเขาที่ต้องการใช้ในการปิดล้อมจีนเนี่ย เราอยู่ตรงกลาง
อืม
ค่ะ
แล้วลองนึกว่าในห้วงเวลาที่เมียนมาเกิดสงครามกลางเมือง แล้ว รัสเซียขยายอิทธิพลเข้ามา พร้อมๆกับที่เมียนมาเองกำลังจะตั้งโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ มองไปทางด้านตะวันออกเวียดนามเองก็กำลังจะตั้งโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซึ่งอาจจะใช้เทคโนโลยีของรัสเซียเช่นเดียวกันมองไปทั่วทั้งภูมิภาค mainland อาเซียนอิทธิพลทางเศรษฐกิจของจีนก็ขยายเข้ามาครอบงำมากยิ่งขึ้นดังนั้นสหรัฐทิ้งไทยไม่ได้
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีหลักฐานเชิงประจักษ์ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซ้อมรบที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เรียกว่า Cobra Gold มันเกิดขึ้นที่ประเทศไทยสถานทูตสหรัฐใหญ่ที่สุดในโลกแห่งหนึ่งอยู่ที่ถนนวิทยุที่กรุงเทพและแน่นอนปฏิเสธความจริงไม่ได้ครับว่าเมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมาสหรัฐเองก็เพิ่งควักเงินออกไปเป็นหลายๆหมื่นล้านเพื่อที่จะอัปเกรดสถานกงสุลของสหรัฐที่เชียงใหม่ เรื่องพวกนี้ครับต้องถูกนำมาเรียงร้อยและใช้เป็นอำนาจต่อรองกับสหรัฐครับเพราะเราจะเป็นพันธมิตรในเรื่องความมั่นคงกับสหรัฐโดยที่เขาไม่สามารถปฏิเสธเราได้ คำถามก็คือเวลาเราตั้งทีมเจรจาเรามีคนของกระทรวงการต่างประเทศเรามีคนของฝ่ายความมั่นคงเรามีคนที่ทำเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ภูมิเศรษฐศาสตร์เรามีตัวแทนภาคเอกชนตัวแทนภาคประชาสังคมชัดเจนหรือยังเพื่อที่จะไปรักษาผลประโยชน์ทั้งของภาคเอกชนและของประชาชน ถ้าเราไม่สามารถที่จะ synergy ถ้าเราไม่สามารถที่จะเตรียมยุทธศาสตร์การเจรจาที่ครอบคลุมทุกมิติใช้ทุกอาวุธที่เรามีใช้ข้อต่อรองทุกอย่างที่เรามีพร้อมๆกันกับที่เราต้องเล่นเกมอาเซียนเพื่อเสริมอำนาจการต่อรองพร้อมๆกันกับที่ต้องมีทีมอีกทีมหนึ่งหาตลาดใหม่พร้อมๆกันต้องมีทีมอีกทีมหนึ่งในการที่จะเจรจากับจีน เรื่องเหล่านี้
อืม
คิดเป็นแพ็กเกจใช้ครบถ้วนครับ
อืม
เห็นภาพอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็หวังว่าหลังจากนี้เนี่ยทีมไทยคงทีมไทยแลนด์ที่เห็นมาแล้วก่อนหน้านั้น
ชัดเลย
แต่ดูเหมือนยังขาดองค์ประกอบหลายประการตามที่อาจารย์ได้ให้ข้อเสนอแนะมานะคะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์ปิติด้วยค่ะ ที่ฉายฉากทัศน์ให้เราได้เห็นชัดเจนขึ้นภายใต้สถานการณ์ณวันนี้ค่ะ ขอบคุณอาจารย์คะ
ขอบคุณครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะหูฟังแบบนี้ก็ อีกหลายด้านนะคะ ที่เราจะต้องเร่งฟอร์มทีมมันขึ้นมาใหม่ แล้วก็จัดทัพจัดกรอบการเจรจาให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
มองในมุมที่มีเราก็มีดีแต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่ขาดก็ยังคงมีหวังว่ารัฐบาลจะมองเห็นณจุดนี้แล้วก็เติมส่วนที่ขาดให้เต็มและเร่งเจรจาให้เร็วที่สุดนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ